สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้านะครับ ก็ได้มาตามแนวทางของครูบาบันโนนครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม65นะครับ ว่าครูบาบันโนนนะครับสิให้เลขติดตัวใดนะครับสิให้จับคู่ตัวใดสิให้วิ่งตัวใดก็มา ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเลขติดของปูนะครับก็เดินดีนะครับสามตัวนี่มาตัวนะครับ บางที่มาฮอตสองนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักโหลดมักวิ่งเนาะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับเนาะอืมเอาละครับ
กราบนมัสการครับผม
การนมัสการครับ
ครับ
เบิ่งเลขติดงวดนี้มันสิมาบ่
ครับ
อืมครับ มาตลอดเนาะครับ
อ่า เลขติดนี่เดินดีปู ครับปู
เลขติด
โอ้มาสูงครับ
อืมงวดนี้มาสูงได้
ครับ
เลขที่มาด้วยกัน
ครับ ตัวยังไงก็ได้ครับปู
ศูนย์
ครับ
กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
หกเจ็ดมาหนึ่งตัว
ครับ
อืม ครับ
มานี้เขาจับคู่ <coughs> แต่ว่านับไปเอาเด้อครูบาที่ครูบาเฮ็ดลักซิบไว้มันสิได้ตัวนี้
ครับ
แต่บ่ต้องให้เอาน้ำดอก แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆลักซิบที่มันจับคู่บ่ค่อยเข้าว่าง่าย
อืม
หลักสิบ
อืม
ศูนย์กับหนึ่งนะครับเนาะ
อืม
เอ่อหลักสิบล่างเนาะ
ครับสิบล่าง
อันนี้สิบบน
ครับ
จากมันสิเป็นแนวใด
ครับ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดมาได้แค่นี้
ตตามสูตรนะปู
ครับ
แม่นตามสูตรของครูบา
ครับสิบล่างศูนย์หนึ่งนะครับเนาะศูนย์กับหนึ่งสิบบนเก้ากับเจ็ด
อืม
ครับครูบา
ครูบาจับคู่มัน
ครับตัวยังไงเลยครับครูบา
เนี่ยก็ว่าซับนี่
ครับผม
นี่เอา
อ่า ครับผม
เก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าหกเก้าหนึ่งนะครับ
เก้าหกเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
อันนี้ <coughs> คือแม่นนะครับเป็นลักลักบนเนาะ
ครับ
ครับ
ครับ บน ล่างศูนย์หกครับหนึ่งแปด
อืมแปด
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งแปด
ครับ
จับได้แค่นี้
อืม
แค่นี้ป่ะครับครูบา
ได้
ครับ อืมสามตัวมีป่ะครับงวดนี้
ถ้าสามตัวครูบายันมันบ่นักปานใดหั้นนะ
ครับ ครับหนึ่งเก้าหกนะครับเนาะครับผม อืม ครับ นี่ครับผม ไอเลขติด เลขติดเนาะครูบาเนาะ
อ่า
มาเขียนให้เป็นกัน
เลขติดนี่มันมาอยู่แล้วนี่
อืม ครับ สามตัวมาตัว บางที่ก็มาสองนะครับ
อืมที่ก็มาสอง
อืม ครับ
ครับ
เลขอันนี้ แต่มันบ่พลาดจากเทื่อนี่
แม่นอยู่ครับ
ครับผม
คันติดซุมนี้เนี่ยคือว่าถ้ารับเงินโลด
อืมครับผม
ครับผม อืม
แต่ว่าเราบ่จักว่าสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแค่นั้น
ครับ
อืม
เลขติดนี่บ่ท่านได้หลุดเนาะครูบาเนาะครับ
ว่าบ่หลุดก็ว่าหลุดเทื่อนึง
ครับหลุดทีหนึ่งอยู่
เออแต่ว่า
ครับ
จักสิแม่นจักงวดแล้วที่มันหลุดน่ะ
ครับผม
อืม
เพราะอันนี้มันสิพอเข้าเข้าพอสิพอพอร้อยงวดเลยเด้
อืม อืม
แม่นอยู่ครับ
ครับ <coughs> เลขติดตัวนี้แปดเก้าศูนย์นะครับเนาะครับศูนย์กับหนึ่งเป็นเลขประกบอะครับครูบา
มันน่ะมันมาตัวหนึงหั่นนะ
ครับ
อืมมาตัวนี้
มาตัว
แต่ก็หกกับเจ็ดนี่ก็มาตัวหนึง
ครับหกกับเจ็ดก็มาตัว ครับ อืม
บาดนี้เฮาสิเอาตัวใดบาดนี้แค่นั้นแหละ
ครับ
อืม
ที่มันจับใส่สามตัวนี่
อ่า ครับกะหลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่งนาะครับเนาะหลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่งครับหลักสิบล่างคู่บากระจับให้ศูนย์หกกับหนึ่งแปดครับหลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่งสิบบนเก้ากับเจ็ดครับคู่บากระจับเก้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น ก็อีกตัวหนึงเด้อเลยจะลืมมันหกแปดเด้อ
ครับเอาครับผม
อืม
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มา
ครับผม
ยันยันมันมานี่บักหกแปดนี่
อ๋อ
อืม ครับ
หกแปดก็คือหกแปดเพิ่มอีกคูหนึ่งนะครับครู่บาครับ
แม่น
อืม
เพราะครูบาก็สิจับคู่ให้บ่ถูกแต่ว่าบ่ต้องเอา
ครับ
บ่เอาก็ได้นะที่จับคู่ให้นี่
ครับ มีตัวเน้นบ่ครู่บา บนล่างนี่เน้นคู่ใดหรือเด่นเด่นทั้งสามคู่เลยอย่างละสามคู่
อืม ถ้าว่าเด่น
ครับ
แต่ว่าของครูบานี่ว่า ถ้าล่างนี่คืออั่นมักตัวนี้
ครับครูบา
อืม
ครับ
มักกันศูนย์หก
ครับ เอาครับ เน้นนะครับครูบา
ที่แรกว่าหกดับบ่ได้ครูบาค่าทีมหก
ครับ
อืม
บัดนี้มาไล่เบิ่งคักๆแล้วห้อยมันค่าบ่ได้
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ว่า เอาเอาตัวของครูบามักดีกว่าเนาะเพราะครูบาก็บ่จักสิเน้นให้ตัวใดถ้าล่างครูบาให้ตัวนี้
ครับ ครับ
บน
อืม
อืม ครับผม
ก็เน้นไปที่หก
เน้นไปที่หก
อ่า
ครับ
กลายเป็นหกเด่นมันบ่ครับครู่บ่าหกนี่เป็นตัวเด่นเล่นบ่ครับ
มันสิว่าเด่นเด่นที่สุดของครูบาเพราะว่าติดศูนย์
ครับ
มันเพราะครูบาจับให้บ่ได้หั้นนะ <coughs> ว่าง่ายๆว่าจับคู่ให้บ่ได้
ครับ
เพราะศูนย์กับหนึ่งนี่มันมาตัวหนึ่งแล้ว
ศูนย์กับหนึ่งมาตัวหนึ่ง
แม่น
ครับ อืม
คันสิอั่นตัวนี้กับมักนี่ ตัวนี้กับตัวนี้นี่
ครับ
ก็มักคือกัน เอาไปนอกจากสีเล่นสี่คู่
ครับผม
ครับ อืม
ถ้าให้เล่นก็เล่นสี่คู่ไปเลย
ครับ อืม ครับ อืมหาเน้นๆบนเก้าหกเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
แม่น
ครับล่างศูนย์หกหนึ่งแปดโอ้บนเจ็ดเก้านี่ให้เป็นตัวกันตัวร่องไว้เนาะครับเนาะ
แม่นเบิ่งเอาผู้ใดมักตัวใดคือเอาตัว
ครับ อ่า
อืม
นั้นนะ
หกแปดก็เป็นตัวกันตัวร่องสามตัวนี่หนึ่งเก้าหก
อืม
หางเดียวนะครับผู้บ่า
เอาเอาหางเดียวโลดหรือว่าสิหมุนอยู่ที่นี่ก็ได้หั้นนะ
ครับหรือ
อืม ครับ
หกเก้าหนึ่งสิเนาะครับเนาะก็อยู่ในชุดเอชุดเอชุดบน
แม่น
โอ้ครับ
อ่า แต่ว่าอย่าเอาหนึ่งไม้ไว้หลักสิบก็แล้วกัน
ครับ
เขาเลขบนได้
อ่าบน
อ่าเฉพาะบ้นอย่าเอาหนึ่งมาไว้หลักสิบ
โอ ครับ
อืม ครับ
เพราะมันนั่นของครูบานี่
อืม ครับผม
มันดับดับสิบบน
ครับ
ครับ
อืม
มาก็ได้จะเป็นอันหลักสิบล่างอย่างเดียวนี่
ครับ
คือตัวนี้แหละนี่
อืมครับผม
คิดว่าบ่พลาดได้ล่ะนี่ซุมนี่
อืม
ครับ
ก็บ่ต้องกลับก็ได้เลขนี่
อืม
คือยิงตรงๆไปโลดนี่
ตรงๆเลย
โอ้
แม่น
นะครับเนาะ
คือว่าบนก็คืออันยิงซุมนี้ล่างก็เอาคู่นี้
ครับ อืมครับโอ้ครับ แคปหน้าจอ
แต่ว่าคันมันอยู่ในนี่นั่น
อ่า
อืม
ถ้ากินโลดหั้นนะ
ครับ
มันติดอยู่สามตัวนี่แปดเก้าศูนย์นี่
คู่บาครับ ปล่อยตรงวันนะครับผม
ครับผม
16 กรกฎาคม 2565 ครับ เลขติดคู่บา 890 ครับผมครับอ่าตัวประกบครับ 0167 ครับ 10 ล่างครับคู่บาหลัก 10 ล่าง 0 กับ 1 หลัก 10 บน 9 กับ 7 ครับ บน 9691 ครับตัวเน้นเด้อครับผม 79 ตัวรองครับตรงๆครับผมล่าง 06 18 68 06 กับ 18 ตัวเน้นครับผม 68 ตัวกันตัวร่อง 3 ตัว 196 นะครับเนาะครับเอาครับท่านผู้ชมครับ
ขนาดเนาะครับ แนวทางของครูบาบ้านโนนครับอืมถ้าบ่ได้ชอบจึงตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับ
ครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคนี่นะครับเด้อนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม.